ว่าลูกสองได้ขนาดนี้หลายคนตะลึงเนาะว่าลูกสองแต่ยัง
ค่ะลูกสองแล้ว
มีเคล็ดลับอะไรคะเคล็ดลับ
สวยอะไรเงี้ยค่ะ
ฉันบอกแล้วค่ะ <chuckles> มันไม่มีเคล็ดลับจริงๆค่ะพี่คือแพทรู้สึกว่า อย่างที่ทุกคนบอกว่าแพทได้เปรียบเพราะแพทเด็กก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่30หรือเปล่า
สามีดีไหมคะดูแลดีมันจากข้างในอะไรเงี้ย
สามีดีค่ะสามีดีคือรู้สึก fulfill ค่ะรู้สึกแบบมันเติมเต็มมากการที่เรามีลูกมันเป็นสิ่งที่เราอยากเป็นคนอยากเป็นแม่ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะแล้ว พอมีคนที่สองมาเติมเต็มมันรู้สึกแบบเออนี่แหละคือชีวิตจริงนี่คือความสุขของครอบครัวเราหรือของตัวเราอะค่ะมันก็เลยอาจจะออกมา
หน้าที่หลักตอนนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ให้นมค่ะเป็นแม่วัวแล้วก็เลี้ยงลูก2คนแต่ก็ยังอยากกลับมาทำงานก็เลยแบบ
อ่า อ่า
รีบรับงานเลยค่ะตอนนี้
เราสลับเวรกับคุณพ่อยังไงเพราะว่าคุณพ่อก็
จ่อ
happy มากลูกชายเขา
ๆก็คุณพ่อจริงๆคุณพ่อก็งานยุ่งค่ะช่วงนี้คือทั้งคุณพ่อคุณแม่พอมีลูกมันเหมือนไฟลนตูดยังไงก็ไม่รู้คือขยันกันมากขึ้นทั้งคู่ค่ะ
เห็นบอกว่าคนนี้เลี้ยงง่ายจังเลย
ใช่ ณตอนนี้ยังง่ายนะคือคนพี่ ยากกว่าจริงๆค่ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นแม่มือใหม่ทำอะไรไม่เป็นเครียดแล้วมันก็หลายๆภาวะแบบเอามารุมอะค่ะแต่คนนี้เราก็ค่อนข้าง ชิลกว่าบวกกับน้องก็น่ารักด้วยค่ะคือกินนอนไม่ได้มีปัญหาแบบร้องทั้งวันทั้งคืนโดยไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแบบกลางดึกกลางดึกตื่นกลางวันนอนอะไรอย่างนี้นะ
ตอนนี้คือ
หลายๆคนจะเป็น
เออ ก็ไม่นะคะกลางวันก็นอนกลางคืนก็นอน <chuckles> ใช่ค่ะก็เลยแบบ happy
แต่ว่าเลี้ยงน้องเยอะมาก
เห็นบอกว่า เห็นบอกว่าคนเนี้ยคนนี้ตั้งใจเลี้ยงเยอะ
คนนี้เลี้ยงลูก
คนนี้แพทว่าแพทเลี้ยงประมาณ90%เลยค่ะคือฝากต่อเมื่อออกมาทำงานเพราะว่ากลางคืนแพทก็นอนกับน้องก็เข้าเต้าคือ อย่างที่บอกไปค่ะครั้งแรกเราทำอะไรไม่เป็นเราขอความช่วยเหลือจากคนนู้นคนนี้แล้วกลายเป็นตอนนี้เรารู้สึกว่า เออเรามองกลับไปเราแอบเสียดายที่เราไม่ได้ทำเยอะเท่าที่ควรก็เลยคนนี้ขอทำเต็มที่
พอมาเป็นแล้วมัน enjoy มากขึ้นไหม
enjoy มาก enjoy แบบ บอกไม่ถูกแต่ว่าทุกคนก็บอกว่ารอดูเขาโตนะเพราะว่าเด็กเขาจะมีช่วงที่ยากช่วงที่ดื้อช่วงที่เราก็นี่แหละมันเป็นความท้าทายของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องรับมือกับลูก
แล้วแบ่งกับคนแรกยังไงคะแบบแบ่งน้องงานเวลา
แบ่งเวลา
อ๋อคนแรกตอนนี้ก็พยายามทำกิจกรรมกับเขาเยอะค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์คือเป็นเวลาของแพทกับคุณโน้ตค่ะที่จะพาคนโตออกไปทำกิจกรรมก็จะฝากคนเล็กกับคุณยายไม่ก็กับพี่เลี้ยงใช่ค่ะก็พยายามเต็มที่ <laughs>
ทราบมาว่า พี่เขาอยากได้คนที่สามจริงไหมคะ
ตอนแรกคุณโน้ตบอกไม่อยากได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาดูตอนผ่าค่ะเขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาสงสารมากแบบว่าเห็นชิ้นเนื้อเห็นไขมัน
อ๋อเหรอเขาเข้าไปดูแบบเลยใช่ไหม
เห็นเขาบอก เขาดูเลยค่ะเขายืนดูอย่างงี้เลยใช่เพราะว่ารอบแรกเขาไม่กล้าดูใช่ค่ะแต่ว่า ผ่านไป1อาทิตย์มั้งคะเขาบอกว่าลูกน่ารักอยากมีอีกค
อ่
ว้ายทำ
น
า
ยังไง
ก็คือลืมความสงสาร แพทไปเลยค่ะ
แล้วทำยังไงคะอย่างนี้ถ้าจะมีอีกคน
เออ จะมีใจอ่อนไหม็คะ
ก คุยกันแล้วว่าขอเวลาพักฟื้น2ปีเพราะว่ารอบแรกแอบติดเร็วไปรู้สึกว่าเออลูกเพิ่ง8-9เดือนแล้วมาติดอีกแล้วเรายังไม่ได้ recover ค่ะเพราะฉะนั้นรอบนี้ขอพักสัก2ปีแล้วเดี๋ยวค่อยมา plan กันใหม่
อ่าลูกสาวไหมคะจะได้ลูกสาวบ้าง
ก็
ลูกสาวเหรอคะ
แบบจะได้ลูกที่สามเป็นลูกสาวอ๋อ
อ๋ออยากค่ะอยากได้ลูกสาวอีกแต่ก็ไม่รู้จะเลี้ยงไหวหรือเปล่าทุกวันนี้2คนก็เหนื่อยแล้วค่ะยากแล้วค่ะ
ค่ะค่ะหลายคนก็บอกว่าชมว่า แพทวาสนาดี <laughs> มีลูกน่ารักอะไรเงี้ยสามีเอาใจดูแลดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
โอ๊ย โอ้โฮก็จริงค่ะรู้สึกโชคดีค่ะรู้สึกไม่คิดว่าชีวิตจะมาทางนี้คือเราก็เนาะเราก็เคยคิดว่าเอออนาคตเราจะเป็นยังไงจะมีครอบครัวไหมแล้วก็พอมันเป็นอย่างงี้จริงๆเรารู้สึกว่าเออมัน เออเรารู้สึกโชคดีจริงๆนะเออแต่ก็ ชีวิตมันก็ต้องทำให้มันดีต่อเนื่องค่ะเราก็ต้อง put effort แล้วเราก็ต้องทำให้มันดีด้วยแหละมันไม่ได้มีอะไรแบบอุ๊ยได้มาเลย
ไหว้พระวัดไหนคะความเชื่อ
ความเชื่อแพทเชื่อว่าทำดีได้ดีอืมใช่อันนี้เชื่ออยู่แล้ว
ค่ะคุณแม่ก็ happy
โอ๊ยคุณแม่เป็นคุณยายที่
คุณยาย
happy มากแล้วก็ตอนนี้เมื่อก่อนตั้งแต่แต่งงานอะค่ะคือไม่ได้เจอคุณแม่บ่อยขนาดนั้นเพราะอยู่กันคนละบ้านแต่พอมีหลานคุณแม่มาทุกวัน <laughs> มาช่วยเลี้ยงหลาน
ก็คือหลงเลย
น่าจะหลงค่ะหลานคนแรกทางฝั่งแพท
อ่า
ใดๆวันนี้มี day วาเลนไทน์มีอะไรจ้าวาเลนไท
อ่า
น์
วาเลนไทน์เราทำงานกันค่ะเรารับเงินค่ะ
อ่าเอาไม่แน่เดี๋ยวกลับไปแบบว่าลูกสาว
กลับไปกลับไป
อาจจะแบบเตรียมเซอร์ไพรส์รออะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าค่ะแต่เรามีไปฉลองกันแล้วแบบเมื่อวานก็ได้ไปทานข้าวคุณพ่อคุณแม่ขอทิ้งลูก2ชั่วโมงไปกินข้าว
อ่า อ๋อ อ่า
อ๋อเป็นไงบ้างคะวาเลนไทน์แบบตอนมีน้องสองคน
ก็มีคุยกันนะคะว่าแบบเออชีวิตตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะมันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือสวีตแต่มันเป็นความสุขอีกรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเออเรา happy แล้วก็รู้สึกโชคดีที่มันมาถึงจุดนี้อะค่ะใช่
แบบว่า เขาได้บอกอะไรเออของขวัญหรือว่าอะไรพิเศษไหมคะ
ของขวัญ
ไม่มีไม่มีของขวัญก็คือลูก
สำหรับ เออให้ไปแล้วให้ไปแล้วใช่ไหม
เขา ใช่แล้วเขาก็บอกนะแบบเออขอโทษนะแบบไม่ได้เตรียมอะไรให้ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเลยจุดนั้นไปแล้วอะเราไม่ได้หวังแบบมันคืออนาคตที่เราจะต้องสร้างไปด้วยกันแล้วก็สร้างครอบครัวให้ดีต่อไปก็เลยไม่ได้แบบมาจุกจิกว่าต้องเฮ้ยซื้ออันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ผลงานก็ยังมีให้ได้ติดตามอยู่
เออ
ใช่ค่ะก็มี
เห็นบอกว่าคิดถึงงานในวงการ
คิดถึงมากคือดีใจค่ะตอนนี้ก็มี rerun ละครเกมรักทรยศค่ะแล้วก็มีหนังสาปอสรพิษที่ฉายอยู่ถ่ายตั้งแต่2021ค่ะ
กี่ปีเองอุ้ยแป๊บเดียว
นานละ ตอนเดียวเอง
แป๊บเดียว4 ปี3-4 ปี
3 ปี
อันนั้นถ่ายยังไม่มี
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน
อ่
อ๋อ
คือถ่ายนานแล้วก็คงมีปัญหาเรื่อง CG มีนู่นนี่นั่นที่ยังไม่ลงตัวค่ะ ก็หวังว่าภายในสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าจะได้กลับมาถ่ายทำโปรเจกต์อะไรที่มันเป็นการแสดง
แต่ว่ามีติดต่อมาแหละ
ก็มีแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะ เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงที่แบบคนก็คงรู้ว่าเออเลี้ยงลูกอาจจะไม่สะดวก
การเลือกรับมันต้องแบบ ตัดสินใจยังไงบ้างเพราะว่าเราก็มีภาระทั้งลูกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องออกไปทำงานอะไรเงี้ย
ตอนนี้แพทว่าแพท ไม่ได้ติดนะ ไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยต้องมาสกรีนงาน แต่ว่าอาจจะเอาที่มันสะดวกสะดวกเรา แล้วก็ อะไรที่มันใหม่ๆท้าทายท้าทายอะค่ะ
อ่ะเนาะอ่ะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
Thank you ค่ะ
แพร